พระมหากษัตริย์ ด้วยชีวิต
ที่ว่าการอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเตรียมประชุมจัดกิจกรรมโครงการ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เวลา 8:30 น.นายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุลนายอำเภอโคกสำโรงประธานการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสาวนงลักษณ์อยู่พุ่งปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง และเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ งานวิ่งสิงห์คูยางรันนิ่ง วิ่งเพื่อโรงพยาบาลโคกสำโรงประจำปี 2567 นายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุลนายอำเภอโคกสำโรงประชุมเตรียมความพร้อมและมอบหน้าที่รับผิดชอบ รวมทั้งขอให้กำนันทุกตำบล ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในอำเภอโคกสำโรงเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมงานเดินวิ่งปั่นร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบันทึกสถิติโลก กิจกรรมโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดลพบุรีในวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 เวลา 5 นาฬิกา พร้อมเพรียงกันที่สนามโรงเรียนโคกสำโรงวิทยาคาดว่าประชาชนอำเภอโคกสำโรงเดินทางร่วมงานไม่น้อยกว่าพันคน การเดินวิ่งปั่นทางจังหวัดลพบุรีได้จัดให้มีการเดินวิ่งปั่นทั้ง 11 อำเภอของจังหวัดลพบุรี 11 สนามของเดินวิ่งปั่นที่แต่ละอำเภอได้กำหนดไว้ ส่วนอำเภอโคกสำโรงกำหนดจะเดินวิ่งปั่นออกจากโรงเรียนโคกสำโรงวิทยาตามจุดเส้นทางที่ได้กำหนดไว้แล้ว และในโอกาสเดียวกันนี้นายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุลนายอำเภอโคกสำโรง ได้เชิญชวนกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมกิจกรรม สิงห์คูยาง รันนิ่ง 3 วิ่งเพื่อโรงพยาบาลโคกสำโรง โดยจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนการระดมทุน เพื่อสร้างศูนย์ฟอกไตให้แก่ โรงพยาบาลโคกสำโรง เพื่อให้ผู้ป่วยโรคไตที่ต้องได้รับการรักษาด้วยการฟอกไต ในอำเภอโคกสำโรงตลอดทั้งในพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดลพบุรี ได้เข้าถึงบริการได้รับการดูแล รักษาที่ดีซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพ และคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกคน ในส่วนของความพร้อมในการต้อนรับผู้ร่วมงานวิ่งในวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 สิงห์คูยางรันนิ่ง วิ่งเพื่อโรงพยาบาลโคกสำโรง ทุกท่านที่จะมาร่วมงานขอให้ทุกท่านได้มั่นใจได้ว่าทุกภาคส่วน และชาวอำเภอโคกสำโรงมีความยินดีอย่างยิ่งในการต้อนรับ และได้เตรียมการอย่างเต็มที่ในเรื่องความสะดวกและปลอดภัย นอกจากผู้ร่วมวิ่งทุกท่านจะได้ชมวิถีชีวิตชาวบ้าน ทัศนียภาพตลอดสองฝั่งเส้นทางในที่วิ่งแล้ว ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในตำนานเล่าขานมานานที่น่าสนใจของอำเภอโคกสำโรง และจังหวัดลพบุรีอีกมากมายที่นักวิ่งจะวิ่งผ่านได้ชมเห็นเทือกเขาที่สวยงามยามเช้า เช่น เขาวงพระจันทร์ เขานมนาง เขาตะเภา เขาจระเข้ สถานที่วัดและธรรมชาติทุ่งทานตะวันวิถีชีวิตชุมชนที่มีความสวยงามตามธรรมชาติของท้องถิ่นอำเภอโคกสำโรงซึ่งจะทำให้การมาวิ่งครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดี ทั้งในด้านสุขภาพและการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติท้องถิ่น ให้ทุกท่านประทับใจไปอีกนาน โดยโครงการนี้ยังจะต้องใช้งบประมาณอีกจำนวนมากในการสร้างศูนย์ฟอกไต จึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมวิ่งเพื่อสร้างสุขภาพและสร้างบุญไปด้วยกัน เพราะยังต้องใช้งบประมาณอีกจำนวนมาก จึงจะเกิดผลสำเร็จได้ เปิดรับสมัครวิ่งตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วิ่งในระยะทาง 3 กิโลเมตร 400 บาทรับเสื้อ 1 ตัว ระยะทาง 5 กิโลเมตร 400 บาทรับเสื้อ 1 ตัว ระยะทาง 10 กิโลเมตร 500 บาทรับเสื้อ 1 ตัว ระยะทางวิ่ง 23 กิโลเมตร 700 บาทรับเสื้อ 1 ตัว และ VIP 1,000 บาทรับเสื้อ 2 ตัว ท่านสามารถสแกน QR Code สมัครได้ทันทีและรับเสื้อได้ที่โรงพยาบาลโคกสำโรง สิงห์คูยาง Running 3 วิ่งเพื่อโรงพยาบาลโคกสำโรง ในวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อระดมทุนเพื่อสร้างศูนย์ฟอกไต โรงพยาบาลโคกสำโรงเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ดีมีคุณภาพและสะดวก ลดภาระค่าใช้จ่ายและความลำบากในการเดินทางไปรักษาที่อื่น 2. เพื่อส่งเสริมสุขภาพและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคไตในชุมชน เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาออกกำลังกาย และใส่ใจสุขภาพของตนเองมากขึ้น 3. สร้างความสามัคคีและการมีส่วนร่วมของชุมชน การจัดงานวิ่งครั้งนี้เปิด โอกาสให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการทำบุญและสนับสนุน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เสริมสร้างความรัก ความสามัคคีและร่วมกันสร้างสิ่งดีให้แก่สังคม สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการ ศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรีรายงาน